อ นั่นแหละ มาแล้ว
เออรถอะไร
เออ พูดแล้วพูดแล้ว เออ นี่แหละ รายการเดิมไอ้สัส เออ ดูดูดูเอ้ยเอ้ย
รถอะไรหันหน้ามานี่วะ
เองอ่านแบบนี้เองอ่านแบบนี้
โอ้ยอัดแล้ว
มึงพูดอะไรของมึงฮะ
เออ กูอัดแล้ว กูอัดแล้ว โอ้ เอาไม่โม้
ทำไมมันไกลอย่างนะตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว
โอ้กูหนาวจังวะ
เออเออเออ นี่ต่อสู้กันเองไม่ไงนี่ไง
เออ
มันเคี้ยว มันเคี้ยว
เองอ่านแล้วตีอ่ะ
เอออัดแล้ว
หมู
เองได้แล้วใช่ไหม
เอาไม่โม้ไม่โม้เดี๋ยวส่งไปดูเลยเออ
เฮ้ยไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง
เองเพิ่มใน YouTube เลยนะ
เออ
มาให้กูสักมนสองมนสิไอ้ตีเว้ย
แหละ
ตีเล็กเว้ย
เออ ไอ้ M7 ไปด้วย
คนขี้ยาเลย
ดีนะใช้ M7 ตลอดเลยเด็กเขาบอก
ไม่เอา
เขาทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กลัว กลัวเหรอ
เอามาให้อากงบ้างเว้ยพวกยา คนขี้ยา
ว้า ว
คนขี้ยา
แท็กแท็ก
เองก็บอกเลยใครจะมาเทเข้าแข่งก็มาเข้า
ใครจะมา test เข้าแข่งก็เข้านะครับ
คนขี้ยา
แล้วตีเขาบอกมีคนข้อแขนแล้วตีมีคนข้อแขนอ่ะ
เออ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 
เฮ้ยตีทำไมเองไม่ถ่ายทอดสดอ่ะ
ถ่ายไม่เป็น
เว้ย ตายเลยกับป้อม
เฮ้ยบีมห้องเองเริ่มเยอะแล้วทีนึงอ่ะ
ใช่แล้ว
ย้ายไปอยู่ทีนึง
มาครับผม
เราจะทิ้งหมู่เราไม่ได้ เราต้องสู้กันเอง
สู้ทุกคน
โอ้โห
No no no
ไอ้เหี้ย ล่วงเลย
มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เอ้ย
ครับ
เอ้ย
ตีแนะนำตัว
ไอ้ กูไม่นงแนะนำหรอก เขาก็คงจะรู้ว่ารายการเดิม
รายการอะไรอ่ะเฮ้ยรายการชื่อรายการอะไร
รายการ ที่เหี้ยมากๆ
<laughs> รายการที่
มา มามาตีมา
รายการ
มา
มากเลย
อือหือ
ตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยนำแล้ว
ต่อเนื่องสายต่อเนื่อง
โอ้ยกูหนาวกูเข้านอนแล้วเว้ย
ตีรายการที่เยี่ยมากๆเลยตี
เฮ้ย มันหนาวจังเลย
ไอ้แซคโก
มามามา
เออ
เออ
จัดให้จัดให้
เหี้ยเอ้ยหมด
เออ
ล่วงหมด
โกงว่ะอย่าใช้คุณนายดิ
จัง
สไน
จังไรจัง
สไน
ไหน
เว้ย
ฮะ
คุณนายคุณนาย
คู่ไหน
เสียงโคตรอลังการนะเห็นปะ
มา
มันเสียงอะไรปะโคตรอลังการ
ใครวะ
มา
เสียงไอ้ ตัวขาวอะไอตัวขาว
จะมาใช้คุณงคุณไหนเอ้ยบ้าเอ้ย
ตัวขาวเนี่ย
บ้าเอ้ย
อะไรคือตัวข้าวๆวะ
เออ
เนี่ยเสียงอะไรตัวเนี้ยไอตัวขาวๆเนี่ยเห็นปะ
อะไร
โคตรเสียงโคตรอลังการ
อ๋ออ๋อ
ไหนบินน่ะ ตีเองมานึ่งๆกับเราดิ
มาดิมาดิบน บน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 ทั้งบนน่ะ ท่านเราอะ
ข้างบนไหน
อุ้ย
บนท่านเราอะบีม โอเคป่ะ
โอเคไปด้วยไปด้วย
เองอยากใช้คุณไหนดิ
เราไม่ใช้หรอก
ยิงกันแล้วนะ
เออ
ไปนอนแล้วเว้ยหนาวเว้ย
ไปดิมา
มามา
เฮ้ยตีย่าหูบอกว่าจะใช้
<laughs>
คนใช้ คุณนายอะ กากเลยอะ
โอ้ไม่เอาก็ได้อะใช้
ไปไม่ดีกว่า
บางตอก็ได้อะ
เล่นเป็นแถวเลย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยรู้จักปังตอเลยอะ
นี่ไง มามาบีมทั้งบนทั้งบนเจอได้เจอได้เออ
รู้จักปังตอเลยเว้ยหลานกูเว้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิเออ
นี่มีมาสู้เราอะ เกม
มาข้างบนนะแล้วอยู่บนอ่ะ
ขายรหัสดีกว่า
ไปดิไปดิ
ประกาศขายรหัส
แล้วขายขนาดเนี้ยแล้วขายขนาดให้เราขายรหัส
ไอ้ ไอ้เนี่ย
เราขายขนาด
ทำไมเก่งจัง
เราขายนี่เราขายรหัส ล้านหนึ่ง
เออเราก็ขายล้านหนึ่ง
เฮ้ย
เราเล่นเราขาย20 บาท
เราขาย50ถู
เมื่อกี้
เราขาย
มาทำไมฮะ
เราขาย50ถูสามบางหนึ่งจุด
บ้านฉัน
แต่ปืนเยอะแต่ว่าไม่คุ้มขายไม่ขายดีกว่าขายอย่างอื่น
เฮ้ยตกลงนี้กำลังอัดคลิปใช่ไหมนะ
เออ ขาย200ถู
เล่นเล่นเล่นกันเองเลย
ไอ้บีมเออ
เฮ้ยมันมาข้างหลัง เดี๋ยวต้องเปิดฉากมีเทพออกมาแล้วนะ
โอ้ลมพัดผมไอ้นั่นกูไปโน่นแล้วเราไปแล้ว
นี่มึงระวังนะมีเทพมาแล้วข้างหลังเลยเต๋เต๋มีเทพอยู่นี่
นี่เนี่ย
เทพ
มิดเทพหรอมิดกระดูกเหรอเฮีย
มีเทพ
นี่ไงมิดเทพ โดนฟังลั่งทีเดียวตาย ฟาลา ฟาลา
บ้านอยู่ไหนแม่ ทำอีกแล้ว
โอ้ แย่งเหรอแย่งเหรอ มีม channel เอง channel อะไรวะเดี๋ยวเราไอ้นี่ให้
กด F ตี
ฝากติดตาม
เรามีแค่เรากดติดตามไปกี่แล้ว ตอนนี้ติด 13แล้ว
เอ้ย เอ้
13คนแล้วเหรอ
ย
เออไอแดงก็ติดตามมันด้วยนะ
โอ้ ดีดีดีขอบใจนะแดน
เออ
ยังฆ่าไม่ได้สักตัว ฆ่าได้
อือหืออือหือ
ไหน13คนทำไมวะ
มารุ่นน้อยตีมานั่งนึ่งกันแล้วปะ
มาดิ
ใครแกง
บนบน เดี๋ยวจับแกงกินเลยเนี่ย
เออเลิก
แหว เดี๋ยวเจอมีดเราบีม
เออ
เล่นเกมประกวด
ปวดท้อทำไมวะ
ประกวดทอง ประกวดเงินประกวดทอง คุยอะไรวะ
ตีมาตีมา
โอ้ยยายเอ้ยยายผมจะเป็น GM เว้ย GM กับบีมเว้ยพี่
คนฝันโคตรไก่อ่ะ
มา
ตีตอนนี้เสร็จไปเล่นหนังปืนกันเปล่า
เอาปะล่ะ
ได้
เฮ้ยแกมันสับประหลาดนี่ไง
ใช่ที่ไหน
อุ้ย มันดักรอเลยอะ
มึงมียายกูไม่มียายว่ะ
GM กลายเป็นล้านล้านปีไปแล้ว แล้วก็ได้เสื่อมโทรมลง
เอ็มตี
มาเหอะมาเหอะ โอ้ แป๊บหนึ่งแม่โทรมา
เอ้
กู
ย
คุยในคลิปนี่แหละ
เออ
แล้วครับ
ไม่เก็ต ไม่
คุยสัตว์โฆษณาต้มตุ๋น
ไม่
มีคำหยาบก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
ไม่ ไม่ ไม่
มาแล้ว
ไม่
วู้
ไม่
เออพูดคำหยาบตั้งนานแล้วนะ
ไม่ เส
เออว่ะ
เออคุยเอ้ย
เฮ้ย
พูดคำมาตั้งนานแล้ว
อุ้ยหน้ากากเจสัน
ไม่มีใครขึ้นมาฆ่าเรา
มาจงมาเจสัน
ไอ้อะไรมาจีบมึงเนี่ย
มาจงมาเจสัน
กู
มัน
เออชื่ออะไรวะเนี่ย
อยากโดนฆ่าข้างหลังข้างหลัง
เจสัน
ไอ้นี่ก็เรียก
โอ้แพ้
มาตีเร็ว
ไปแล้วจบคลิปจบคลิป
เออข้อจะคลิปเท่านี้
จบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วบาย